ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยสมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่มและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งของรายการมวยวันนี้จะเป็นการฟันธงหลังชั่งให้ 2 ช่องนะครับนะก็คือช่อง 3 และก็ช่อง 36 นะครับนะส่วนทางด้านของช่อง 18 วันนี้จะเป็นรายการสัญจรที่จังหวัดลพบุรีนะครับนะก็ไม่มีมวยหูไปพากนะครับนะวันนี้มวยหูก็จะพากกันแค่ 2 ช่องคือช่อง 3 และก็ช่อง 36 นะครับนะซึ่งผมเองก็จะเดินทางไปพากให้กับซิฟังถึงในเวทีทั้ง 2 ช่องนะครับนะวันนี้ก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนะค่าตั๋ววันนี้ก็ มวย 2 ช่องนี่ 1,000 บาทนะครับนะก็คิดว่าน่าจะมีมวยหูมาพากกันอาจจะน้อยกว่าปกติก็เป็นได้นะครับนะเพราะว่าค่าตั๋วก็ถือว่าตึงทีเดียวนะครับนะ2ช่อง 1,000 3 ช่อง 1,200 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้านะครับถ้าชอบมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับนะมีราคาให้ออกตัวซื้อขายบางทุนหรือว่า ออกนำแล้วออกตัวแล้วก็ไม่ต่อเก็บไม่เจ็บตัวนะครับนะอันนี้ก็เป็นสโลแกนของผมนะครับนะก็ข้อมูลมวยก่อนชกนี่มีให้อย่างละเอียดนะครับนะแล้วก็ภาคมวยในเวทีการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะครับประสบการณ์การพากย์มวยในเวทีมาแล้ว15 ปีนะครับนะ15 ปีนี้ก็ถือว่ากระดูกการพากย์มวยก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับนะมวยหูผมพากคนเดียวทั้งหมดนะครับนะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังวันนี้ครับนะช่อง 3 เป็นมวยหู VIP พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องคิดเพียง120 บาทนะครับนะก็ฟังช่อง 3 ช่องเดียวนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังผ่านกล่องก็คิดเพียง100 เดียวครับช่อง 3 ช่องเดียวนะครับนะส่วนใครอยากจะฟังแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวโทรไปสมัครกันได้นะครับนะส่วนรายเสียงเข้าไปรายเสียง VIP พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะก็คิดเพียงเดือนละ400 บาทนะครับนะเดือนชนเดือนนะครับของผมไม่มี4 สัปดาห์นะเป็นเดือนชนเดือนนะครับนะก็ถือว่าเป็นการไม่เอาเปรียบสมาชิกนั่นเองนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรโทรไปสมัครกันได้ 0827511988 0827511988 รีบโทรไปสมัครเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าใกล้เวลามวยจะชกแล้วโทรสมัครกันรัวๆนี่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายนะครับนะโทรสมัครก่อนการันตีว่ามีราคาให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับส่วนท่านใดที่จะฟังผมภาคมวยวันอาทิตย์ก็สามารถโทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะก็วันอาทิตย์นี่ VIP ครับนะมวย VIP พวกเครื่อง VIP ก็150 บาทฟังช่อง 7 ช่องเดียวก็โทรไปสมัครจองเครื่องกันไว้ได้เลยนะครับการันตีว่าเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะของผมนี่จะเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะตอนนี้ก็มีฟังผมภาคมวยอยู่ทั้งหมดทั้งมวยหูทั้งกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่มนี่ก็ประมาณสักหลัก800 คนนะครับนะเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของผม800 คน มีคนฟัง800คนในความรับผิดชอบของผมต้องมากขึ้นด้วยนะครับมวยแพ้ชนะก่อนชกไม่มีใครรู้ครับแต่ว่าเวลาผมภาคมวยการันตีว่าราคาไม่มีผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนนะครับนะแล้วก็ข้อมูลก่อนชกก็ถือว่าละเอียดยิบนะครับนะการวิเคราะห์มวยผมจะวิเคราะห์แบบวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลอธิบายได้และก็มีหลักฐานอ้างอิงได้เสมอนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับเป็นการฟันธงหลังชั่งแล้วนะครับนะก็ อีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้ราคานะครับนะลุ้นเชียร์กันน้อยหรือว่าไม่ให้ฟังมวยหูอะไรต่างๆก็เป็นผมมีกลุ่มไลน์พิมพ์นะครับนะช่วงนี้ก็ยังบริการฟรีอยู่นะครับนะจ้างคนพิมพ์เลยครับนะก็วันละ500อ่ะนะ สัปดาห์ละ 1,000 นะครับนะผมเองก็ลงทุนให้นะก็ยังเป็นการบริการให้ฟรีกันอยู่นะครับนะจนกว่าผมจะมั่นใจว่าคนที่พิมพ์ส่งราคาให้กับสมาชิกนี่ สามารถที่จะทำงานได้ดีนะครับในระดับที่ผมพอใจนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคิดค่าบริการก็ค่อยว่ากันนะครับในช่วงนี้ก็ส่งให้ฟรีทุกช่องเลยครับนะสำหรับเสาร์อาทิตย์ เสาร์3ช่อง แล้วก็วันอาทิตย์3ช่องนะครับนะก็เป็นลายพิมพ์นะครับเป็นลายพิมพ์นี่เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถที่กดลิงก์เข้าไปในกลุ่มลายพิมพ์ได้เลยนะครับใกล้เต็มแล้วนะครับนะถ้าเต็มแล้วนี่ผมจะไม่มีลิงก์ให้เข้าแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเข้าๆออกๆนี่ต่อไปนี่ถ้าเกิดว่าเต็มแล้วก็ไม่ได้เข้าแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับนะก็ถ้าอยากจะเข้าไปสัมผัสการทำงานของผมอยู่ในกลุ่มผมก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ฟันธงหลังชั่งช่อง3นะครับวันนี้ก็จะฟันธงให้ทั้ง2ช่องนะครับ8คู่นะคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงพันเอกพีเคแสนชัยพระด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก103ปอนด์ผู้ชนะจะเข้ารอบไปชิงชนะเลิศนะครับเดิมพันสูงมากครับวันนี้ครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับทางด้านของพันเอกเมื่อเช้านี้มาชั่งได้ 103.2 ลดไปจุด2ก็ขึ้นตาชั่งประมาณ2ครั้งนะคือตัวนักมวยเนี่ยก็กลัวว่าลดไปลดมาแล้วมันจะขาดนะครับนะก็ขึ้นไป2ครั้งแล้วนี่ก็ยังจุด2เหมือนเดิมนะก็เลยตัดสินใจใส่ชุดวิ่งประมาณสัก5นาทีมาชั่งใหม่ปรากฏว่าชั่งได้108 103.8 ขาดไปจุด2ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะนี่ก็มาชั่งครั้งเดียวผ่านก็ชั่งได้ที่ 102.8 นะครับนาวก็โดยสรุปว่ามวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 102.8 จากพิกัด 103 ปอนด์นะครับก็ถือว่าในเรื่องของน้ำหนักไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ สำหรับข้อมูลมวยหลังชั่งนะครับนะถ้า ท่านที่ฟังผมแล้วก็นำไปเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ครับว่าข้อมูลมวย ในเรื่องของน้ำหนักก่อนชั่งเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ได้เลยถ้ามวยหูที่ท่านฟังอยู่ให้ข้อมูลที่นอกเหนือไปจากนี้ก็ขอให้เชื่อข้อมูลของผมนะครับนะเพราะว่าผมพูดเฉพาะที่รู้ไม่รู้ผมจะไม่พูดนะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงพันเอกนี่รูปร่างนี่วันนี้ก็ดูว่าจะสูงกว่าพอสมควรนะครับนะเนื้อตัวดีมากเลยครับสำหรับพันเอกส่วนท่านของชกก็เนื้อตัวดีเช่นกันนะก็อายุ15ปี165เซนจากบึงกาฬครับกระดูกมวย60กว่าไฟซ้อมพีเคเมื่อเช้านี่เจ้าอินซีนี่ก็พามาชั่งเองนะครับนะคุมมาเองเลย ตัวเจ้าอินซีบอกว่าเมื่อนัดที่แล้วที่เสมอกันเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ได้มานะครับนะเพราะว่าทางด้านของพันเอกนี่ เขาจะมีเจ้าอินซีเป็นเทรนเนอร์นะครับนะเหมือนว่าเป็นพี่เลี้ยงคอยซ้อมคอยอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับนะ คราวที่แล้วนี่ เจ้าอินซีไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับนะก็เลยชกเสมอกันแต่นัดนี้ทางด้านของเจ้าอินซีบอกว่าได้เตรียมการแก้เกมมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นพี่เลี้ยงให้เองด้วยนะครับโดยมีเสี่ยแขกจะมาคุมเกมอยู่ที่มุมนะครับนะเพราะถือว่าชนะจะได้เข้าชิงนะครับนะสำหรับทางด้านของพันเอกนี่ก็น้ำหนักปล่อยๆประมาณสัก 49-50 กิโลกรัมเบชชกยังก็103 ปอนด์นะครับเริ่มตึงแล้วนะน้ำหนักนี้นะครับในปี68ในชกไปแล้ว5ครั้งชนะ4เสมอ1ไม่แพ้ใครนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน25 ครั้งน็อกคู่ชก1ครั้ง ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่ายินยะครบ5ยกนะครับนั่นเคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว9ครั้งก็ชนะ7และก็เสมอ2ครั้งนะครับ คือพูดง่ายๆเลยว่ายังไม่เคยแพ้ที่เวทีมวยสนามอ้อมน้อยนะครับนะก็ เป็นมวยขวาครับรูปร่างในสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุกบนเข่าในครับรูปร่างเก็บการอาวุธทำได้ดีมีนอกมีในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับ ส่วนธนาคฝ่ายนวลสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชาในอายุ 20 ปีมากกว่า 5 ปี 162 เซนต่ำกว่า 3 เซนจากพัทลุงกระดูกมวยก็ 60 ครั้งใกล้เคียงกันครับปล่อยๆ50 กิโลกรัมเวทชกยังก็103 ปอนด์ปี 68 ชกไปแล้ว 5 ครั้งก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 3 ครั้งเลยแล้วก็แพ้1ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่5นะครับแล้วก็เสมอ1ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน8ครั้งนะก็ ชนะ3ครั้งนะครับเป็นการน็อกทั้ง3ครั้งเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่น็อกนี่ก็ดูว่า ปีที่ผ่านมาปีนี้ถ้าไม่น็อกใครก็ดูว่าไม่ชนะนะครับนะวันนี้จะน็อกทางด้านของพันเอกได้หรือไม่นะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับเรื่องเป็นรองนะทรงมวยประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางต่อศอกลุ้นลำดับนับก่อนไม่หล่นไม่หลับนี่ปลายๆก็อาจจะเป็นรองในเรื่องของความว่องไวหลักเหลี่ยมฝีมือมวยอะไรต่างๆนะครับนะแต่ว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับนะลูกหนักลูกแรงนี่ผมดูว่าดีกว่าเลย เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งครับนะก็เสมอกันมาเมื่อวันที่ 23 สิงหาปีนี้นะครับในวันนั้นชกพิกัด103 ปอนด์นะครับยกนี้ทางด้านของสิงห์ชนะเป็นต่อด้วยนะครับนะแต่ว่ากรรมการก็ชูให้เสมอกันไปนะครับมาเจอกันใหม่มัดนี้ทางมวยนี่ทางด้านของสิงห์ชนะนี่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่อยู่แล้วนะครับนะก็ราคาอาจจะออกนำก่อนนะต้นๆผมอ่านว่าสิงห์ชนะออกนำก่อนแต่ว่าปลายๆนะครับนำปลายๆพันเอกถ้าพันเอกไม่หล่นนะวันนี้โดนเตะขาไม่เดี้ยงซะก่อนนี่ปลายๆนี่ผมรู้ว่าพันเอกดีกว่านะครับนะเข่าในเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนี่แล้วก็จังหวะเตะนี่จะบ่อยกว่านะครับนะคิดว่าน่าจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครั้งนี้คงไม่เสมอกันนะครับนะเพราะฉะนั้นใครอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะออกตัวได้นะครับนะใครอยู่ฝั่งไหนออกตัวได้ก็ให้รีบออกตัวนะครับนะใครอยู่ฝั่งไหนก็ให้รีบออกตัวไปนะแต่ว่าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทางด้านของพันเอกพีเคแสนชัยน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายท้ายๆนะครับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเฉียดที่ดีกว่านะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของพันเอกพีเคแสนชัยนะครับนะก็ผมก็จะไม่ให้เปอร์เซ็นต์นะครับจะไม่ให้เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะไม่ให้เป็นพวกมวยดงมวยเด็ดแล้วโดนด่ายับแล้ว <coughs> นะโดนด่าจนเบื่อแล้ว <coughs> ให้เปอร์เซ็นต์ มวยแพ้มาก็โดนด่านะครับนะให้มวยเด็ดมวยแพ้มาก็โดนด่านะครับนะก็เอาเป็นว่าเป็นมวยที่ผมชอบนะครับนะไม่ใช่ผมบอกว่าแดงจะชนะนะครับผมบอกว่าผมชอบนะครับถ้าท่านชอบน้ำเงินก็เรื่องของท่านนะครับนะส่วนผมชอบแดงนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงบูธดีสอบุญมีฤทธิ์พัฒนาขฝ่ายเงินเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงมาชั่งได้ 115.6 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรนาวีมาชั่งได้ 115.8 นะครับ ทางด้านของบุตรีนี่ในเรื่องของรูปร่างนะครับในเรื่องของรูปร่างนี่คู่นี้ก็ถือว่าทางด้านของบุตรีจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับเนื้อตัวนี่ก็ถือว่าบุตรีจะดูดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะครับนะอายุ16ปี170เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยนี่ก็ประมาณสัก 3-40 ไฟต์นะครับซ้อมอยู่ส.บุญมีฤทธิ์ครับไป57กิโลกรัมเวทชก116 ปอนด์ปี68ชกไปแล้ว4ครั้งก็เสมอ1ครั้งแพ้1ครั้ง2ครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะมานะครับนะชนะมา2นัดติดต่อกันนะครับ ชกเวทีมากรุงมา20ครั้งน็อกชก1ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งนะครับในชกเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้ว6ครั้งก็ชนะ4ครั้งแพ้1ครั้งเสมอ1ครั้งนะครับนะก็เคยชกกันมา2ครั้งนะครับนะก็ชนะทั้ง2ครั้งแต่ว่าเป็นการชนะแบบเบียดเบียดนะครับวันนี้ก็ ยังค้างคาใจกันอยู่ครับนะผู้แพ้ก็ยังค้างคาใจก็เลยมาแก้มือกันใหม่นะครับ ทางด้านของบุรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีนอกเป็นในชกมนอกวงในเก่งพอกันนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ออกได้จัดเลยนะแล้วก็ผมดูว่าเหลี่ยมตัวก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของเพชรน้ำเงินน้ำเงินในเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรในอายุ17ปีก็ถือว่าวัยเดียวกันนะ168เซนต่ำกว่า2เซนจากพัทลุงกระดูกมวยก็ประมาณสัก25ครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนปล่อยๆก็55กิโลกรัมนะเวทชกประจำนี่ก็จะอยู่ที่ ประมาณสัก 114 115 ครับวันนี้ชก116ก็ถือว่าน้ำหนักนี่จะเป็นรองในเรื่องของน้ำหนักปล่อยๆครับปี68ชกไปแล้ว5ครั้งชนะ1แพ้4นะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด11ครั้งน็อกคู่ชก1ครั้งแล้วก็แพ้น็อก ชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่4แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยทั้งคู่สู้กันยัน5ยกนะครับนะเพราะทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยแพ้น็อกยากแพ้น็อกเพียงครั้งเดียวส่วนน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับก็เลยอ่านว่ามวยคู่นี้เกมยาวนะครับนะ เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้ว3ครั้งชนะคะแนน2ครั้งและก็แพ้คะแนน1ครั้งครับก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรู้กันว่าเก็บการอาวุธก็ทำได้ดีมีนอกมีในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านฝ่ายแดงจะได้ลอยกว่านะครับนะรูปเกมนี่ผมดูว่าต้นๆเนี่ยเพชรนาวีออกนำก่อนนะครับนะผมดูว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายปล้ำฟัดตีก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับนะทางด้านของบรูซลีจะชนะได้จะต้องพลิกในยกท้ายๆนะครับนะรูปเกมจะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับคราวที่แล้วก็เหมือนกันครับนะเพชรนาวีก็ออกนำก่อน แล้วก็บรูซลีก็มาไล่แซงด้วยบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ที่ดีกว่านะครับนะชกกันมาแล้ว2ครั้งก็แพ้ทั้ง2ครั้งนัดนี้ชกกันครั้งที่3โอกาสที่จะพลิกชนะก็มีด้วยกันนะครับนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็พลิกชนะได้นะครับแต่ทางผมเห็นว่าผมเองก็ยังชอบไปที่ด้านของฝ่ายแดงนะครับนะเห็นว่าบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ดีกว่าแล้วก็เหลี่ยมตัวนี่ดีกว่าน่าจะพลิกเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆประเภทพลิกไปพลิกมาร้อยกว่าตลบนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของบรูซลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับนะส่วนท่านใดที่ชอบเพชรนาวีก็ เรื่องของท่านไปนะครับนะส่วนผมชอบแดงนะครับใครชอบน้ำเงินก็ว่ากันไปนะครับนะตรงใจจัดขัดใจสวนกันได้เลยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมนัสต่อแย้มสวนพัฒนากับฝ่ายน้ำเงินซันเดย์บูมเด็กเซียนมวยคนี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก120ปอนด์นะครับรายการเดิมจะขึ้นไว้ที่น้ำหนัก119ปอนด์ครับนะแต่ว่าทางด้านของมนัสนี่ก็ได้ขอน้ำหนักเพิ่มเป็น120นะครับนะทำให้ทางด้านของซันเดย์ก็มาน้ำหนักขาดไปเล็กน้อยที่ 119.6 นะครับนะในเรื่องของรูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายแดงมนัสนี่จะได้เปรียบเรื่องสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะส่วนด้านของซันเดย์นี่ก็ประเภทเตี้ยล่ำลำหนักนะครับในช่วงหลังนี้สภาพร่างกายก็ดูว่าเป็นรองเพราะว่าไปชกมวยวันมาก็โดนหนักๆแรงๆนะครับนะสภาพร่างกายปลายๆจะได้ขึ้นหรือไม่นะครับนะ แต่ว่าหัวใจในซันเดย์ดีกว่าแน่นอนนะครับทางด้านของมนัสนี่อายุ 22 ปี 170 เซนจากนครศรีกระดูกมวย 70 กว่าไฟปล่อยๆ 56 57 นะครับปีชกประจำก็ 118 วันนี้ชก 120 เลยนะปี 68 ชกไปได้ 6 ครั้งก็ชนะ 5 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 4 และแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้ 25 ครั้งชนะน็อกคู่ชก 7 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 มากที่สุดแล้วก็แพ้น็อก 6 ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่ 3 นะครับนั่นคือชกเวทีอย่างนี้มาแล้ว 10 ครั้งนะก็ชนะ 6 ครั้งเป็นการน็อก2 3 ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับนะชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะแต่ว่าโดนหนักแรงๆก็มีบริเวณชวนเสียไส้ได้ตลอดเกมเช่นกันเป็นมวยที่น็อกเขาได้และก็แพ้น็อกได้เช่นกันนะครับนะแต่ว่าขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่เจ็บกว่า ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซันเดย์บูเด็กเซียนนี่อายุ 28 ปีแล้วนะครับนะ165 เซนต่ำกว่า 5 เซนจากเชียงใหม่กระดูกมวยนี่ชกมาเป็นร้อยครับปล่อยๆนี่ 58 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 118 ปอนด์ปี 68 ชกมาแล้ว 4 ครั้งก็แพ้ทั้ง 4 ครั้งแหละชกไปที่เมืองกรุงมา 50 ครั้งนอกชก 7 ครั้งและก็แพ้นอก 2 ครั้งในยกที่ 2 ทั้ง 2 ครั้งเคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้วถึง 15 ครั้งเลยครับสำหรับทางด้านของซันเดย์นะครับนะก็เพราะว่าเป็นมวยที่เกิดจากช่อง 3 นะครับมันก็เป็นมวยซ้ายร่วมเป็นรองทรงมาเพื่อเดินหน้าเตะขาเจาะยางสองพันศอกลุ้นระดับนับได้ก่อนนะครับแต่ต้นๆนี่ซันเดย์ก็มีโอกาสที่ลุ้นระดับนับได้ก่อนนะครับนะเพราะมวยนี่หนักแรงกว่าและหัวจิตวิจัยนี่เหนือกว่านะครับนะแต่ว่าปลายๆนะครับปลายๆนี่สภาพร่างกายนี่จะไหวหรือไม่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะก็ มวยคู่นี้ก็ต้องตามทรงครับนะขึ้นไปก็ใส่ไปที่ซันเดย์นะครับนะเอาไม่ลงก็ปลายๆก็ดูว่ามนัสดีกว่านะครับนะถ้าชกกันยา5ยกผมดูว่าทางด้านของฝ่ายแดงดีกว่าเพราะฉะนั้นต้นๆเข้าซันเดย์ปลายๆมนัสอาจจะพลิกได้นะครับนะส่วนผมก็ยังอ่านว่าปลายๆสภาพร่างกายของมนัสดีกว่าน่าจะชนะไปได้ในยกท้ายๆถ้าไม่หล่นก่อนนะครับนะ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเต้นของมนัสต่อแย้มสวนนะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นมวยแทนคู่ที่4นี่มีมวยมาแทนหนึ่งคนนะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนี่ซุปเปอร์แบงค์นะครับนะซุปเปอร์แบงค์จอห์นลี่ยิมพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลังทรัพย์นะพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการก็มาชั่งได้ 122.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมวยแทนนะครับมาชั่งได้ 122.0 พอดิบพอดีนะครับ ในเรื่องของรูปร่างนะครับในเรื่องของรูปร่างนี่ก็ดูว่าทั้งคู่เนี่ยนะรูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายแดงจะได้เปรียบนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ ยืนประกบกันแล้วนี่ผมดูว่าทางด้านของฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบสูงกว่าชัดเจนนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงซุปเปอร์แบงค์นี่อายุ 18 ปี 170 เซนจากนครศรีกระดูกมวย 7-80 ไฟนะครับซ้อมอยู่เพชร 40,000 ปล่อยๆใน 55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ปล่อยๆนี่ 59 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 122 ปอนด์นะครับปี 68 ชกแล้ว 1 ครั้งนะชกเวทีเมืองกรุงมา15 ครั้งนะแพ้น็อก 3 ครั้งและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะชนะน็อกน้ำเงินได้นะครับเพราะอาวุธมวยของทางฝ่ายแดงไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับเคยชกที่เวทีนี้มาแล้วถึง 8 ครั้งเลยนะก็ชนะ 3 ครั้ง เป็นการชนะคะแนนทั้ง 3 ครั้งเลยนะที่เวทีนี้นะแล้วก็แพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะก็ดูว่าก็โดนหนักแรงแล้วก็รวบรวมชวนเสียวไส้ได้โดยเกณฑ์ครับสำหรับทางด้านของซุปเปอร์แบงค์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนนี่นะครับนะพลังทรัพย์นี่อายุ 17 ปี165 เซนจากพัทลุงกระดูกมวยก็ 3-40 ไฟนะครับซ้อมอยู่ที่ลานนา วอเตอร์ไซค์นะครับนะปล่อยๆใน 58 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 120 ปอนด์นะครับปี 68 ชกไปแล้ว ปี 68 ชกไปแล้ว 5 ครั้งนะ 6 ครั้งนะครับนะก็ชนะ 3 ครั้ง เป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 2 3 และก็แพ้คะแนน 3 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 20 ครั้งน็อกคู่ชก 3 ครั้งในยกที่ 2 3 4 และก็แพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 กับยกที่ 4 นะครับนะเคยชกเวทีนี้มาแล้ว 5 ครั้งชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 2 ครั้ง ชกเวทีนี้ 6 ครั้งนะครับในชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 2 ที่ 4 และก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 ก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาวเสียเปรียบชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรู้รับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีนอกไปไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะแต่ก็มีหมัดมีศอกที่ออกอันตรายด้วยนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของ ฝ่ายแดงจะได้เปรียบเรื่องสูงยาวกว่านะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำพลังทรัพย์นี่ จะได้ในเรื่องของบริการหน้าเสือนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยเขาเรียกว่าเป็นมวยเซียนขาใหญ่เลยนะเป็นมวยเซียนขาใหญ่นะครับนะทางด้านของพลังทรัพย์จะมีลูกเก่งนะครับนะก็คือเดินต่อยลำตัวนะครับลูกต่อยลำตัวในหมัดออกศอกเนี่ยแรงมากๆเลยนะส่วนทางด้านของฝ่ายแดงอาวุธมวยไม่หนักครับนะแล้วก็โดนหนักแรงก็บริเวณวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าโดนต่อยลำตัว จังๆนี่มีโอกาสที่จะอ่อนระทวยได้เลยนะครับแม้ว่าจะเป็นมวยตัวยืนรายการนะครับนะต้นๆนะครับขึ้นไปนี่มวยตัวยืนอาจจะออกนำก่อนแต่ผมว่าปลายๆนี่ทางด้านเข้าฝ่ายน้ำเงินดีกว่าเพราะอาวุธมวยนั้นหนักแรงกว่านั่นเองนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นมวยมาแทนนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการมวยช่อง3นะครับนะต่อไปก็เป็นรายการมวยของช่อง36เลยนะครับ สำหรับรายการมวยของช่อง36ในคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงจอมแก่นนะ ฝ่ายแดงนี่จอมแก่นสเดชพันธ์พัฒนากฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์เอ็กซ์สศรีสวัสดิ์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ก็คือขึ้นกระดานไว้100 ปอนด์นะครับนะแต่ว่าชั่งจริงนี่ทางด้านของฝ่ายแดงชั่งได้ 96.6 นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชั่งได้ 96.8 นะครับมวยคู่นี้ก็จะชกกันที่พิกัดน้ำหนัก97 ปอนด์นะครับ ในเรื่องของรูปร่างนี่ทางด้านของจอมแก่นนี่ก็อาจจะดูเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับนะจอมแก่นนี่14 ปี155 เซนจากกาญจนบุรีครับกระดูกมวยก็50ไฟซ้อมอยู่สเดชพันธ์ เวทชกประจำก็ประมาณนี้แหละครับประมาณ96 97 95 ประมาณนี้นะครับปี68ชกแล้ว3ครั้งชนะทั้ง3ครั้งเลยชกเวทีเมืองกรุงมา10ครั้งนะชนะ6ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่3และก็แพ้3ครั้งเสมอ1ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกทางด้านของช็อกในนัดนี้นะครับนะชนะมา5นัดติดต่อกันแล้วครับสำหรับทางด้านของจอมแก่นนะครับนะชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้ว6ครั้งก็ชนะ4เสมอ1และก็แพ้1ครับก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกนะครับนะส่งมวยเข้าไปเดินหน้าท้าชนเข่าในบุสุดุรานยัน5ยกระบุชักท้าดวลชวนแรกตลอดเกม ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์เอ็กซ์สศรีสวัสดิ์นี่ก็ เป็นนักมวยที่ยังไม่เคยมาชกในเวทีเมืองกรุงนะผมเองก็ไม่เคยเห็นฟอร์มการชกเหมือนกันนะแต่ตัวนักมวยบอกว่าต่างจังหวัดนี่ชนะมารวดเลยนะแต่ก็ เป็นพวกดาวรุ่งภูธรนะชกมวยดีๆชนะน็อกมวยดีๆที่เคยชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วนะครับนะเป็นนักมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสำหรับทางด้านของซุปเปอร์เอ็กซ์นะก็ดูเล่นนะคือ ผมไม่เคยเห็นก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเพียงแต่สอบถามมาแค่นั้นเองนะครับนะก็ฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ด้านของมวยที่เห็นมาก่อนนะครับนะก็ชอบไปที่ทางด้านของจอมแก่นสอเดชพันธ์นะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างธนฝ่ายแดงพันโหดแอสสันป่าตองพัฒนาคอมฝ่ายน้ำเงิน รุ่งฤทธิ์วอวิเศษกิจมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก116ปอนด์ธนฝ่ายแดงมาชั่งได้ 116.4 ก็ใช้เวลาลดประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรุ่งฤทธิ์ได้มาชั่งได้ 115.8 นะครับ ทางด้านของพันโหดนี่ก็ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ครับนะไม่เคยชกที่เวทีมวยช่อง3มาก่อนนะครับเวทชกประจำก็118วันนี้ชก116น้ำหนักก็เลยตันหน่อยนะคือถือว่าน้ำหนักอืดหน่อยปี68ชกได้4ครั้งชนะคะแนน1ครั้งแล้วก็แพ้3ครั้งเป็นการแพ้นอก1ครั้งในยกที่4เข้าเวทีเมืองกรุงมาตั้งแต่ปี65แล้วก็หายไปกลับมาชกก็เพิ่งจะกลับมาใหม่นะครับนะก็เมื่อก่อนเนี่ยก็ชกราชดำเนินบ้างนะครับแล้วก็ชกเวทใหญ่กว่า 3-4 ปอนด์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรุ่งฤทธิ์ส.วิเศษกิจนี่28 ปีจากพี่น้องลาวนะครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก50 ครั้งนะซ้อมอยู่พอพิมพ์ออนเนื้อตัวดีมากครับนะวันนี้เนื้อตัวดีมากเวทชกประจำก็115นะครับวันนี้ชก116ปี68ชกไป1ครั้งก็ชนะน็อกในยกที่2ชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี้10 ครั้งก็ชนะ6 ครั้งเป็นการน็อก3ครั้ง แล้วก็แพ้4ครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะอยู่ในครบ5ยกนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่สูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในลุกได้เก็บการอาวุธทำได้ดีไม่นอกไปไหนชกนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะความหนักแรงนี่ดูว่าจะเป็นรองนะครับเมื่อคู่นี้ต้นๆนี้ขึ้นไปในจอมโหดเอสสันปะตองก็ประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางต่อยฟันศอกลุ้นระดับนับได้ก่อนแต่เนื่องจากว่าทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยที่แพ้นอกยากครับนะผมก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้กันยัน5ยกนะครับนะก็ข้ามวยที่ออกนำก่อนครับนะข้ามวยออกนำก่อนแล้วก็แต่งตัวซื้อขายบางทุนกันไปนะครับคู่นี้นะครับนะอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะออกตัวได้นะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเรื่องของจอดพันโหดแอสสันป่าตองนะครับเพราะว่าแอสสันป่าตองนี่หน้าเสือตัวเงินนี่หายห่วงเลยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแดง เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตพัฒนาเข้าฝ่ายน้ำเงิน นิธิกรเจลพาวเวอร์ JP Power นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกัน113ปอนด์ทั้งคู่ก็มาชั่งกันได้ 113.0 นะครับนะทางด้านของเหนือเพชรก็คงรู้จักกันดีนะครับนะประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางฟันศอกลุ้นหล่นรับนับได้ก่อนนะครับไม่ลำบากไปก็ขยับขยายซื้อขายตัวบางทุน ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนิธิกร JP Power นี่ก็ประเภทฝีมือเข่าในนะครับนะฝีมือเข่าในนะครับนะก็กระดูกมวยบมวยการผ่านมวยอาวุธมวยนี้ไม่หนักแรงนะ เพราะว่า ไม่เคยแพ้นอกใครนะครับนะไม่เคยแพ้นอกใคร แพ้น็อก1ครั้งครับสำหรับทางด้านของนิติกรนะครับเป็นมวยแพ้น็อกยากนะแต่ว่าอาวุธมวยนั้นไม่หนักนะครับก็เข้ามวยอาวุธหนักแรงไปก่อนนะครับนะลุ้นหลับนับได้ก่อนไม่หลับไม่หลับก็ขยับขยายได้นะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเรื่องของเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงทหารเอกนายกเอทัศลาพัฒนาด้านขฝ่ายน้ำเงินเด็กดอยเทียนมวยไทยมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก124 ปอนด์ทางด้านขฝ่ายแดงฐานเอกนี่ก็มาชั่งได้ 123.8 ส่วนทางด้านขฝ่ายน้ำเงินเด็กดอยนี่ชั่งได้ 104.8 นะครับนะซึ่งเด็กดอยก็ชั่งน้ำหนักผ่านเป็นคนสุดท้ายของรายการนะครับนะทางด้านของฐานเอกนี่ก็ 23 ปี5เซนจากจังหวัดระนองนะก็กระดูกมวยนี่ชกมา800ครับปล่อยๆนี่ก็64เวทชกไป125 ปอนด์ครับปี68ชกไปได้3ครั้งชนะ2แพ้1ชกมากรุงมา35 ครั้งน็อก3ครั้งแพ้น็อก2ครั้งนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่เป็นรองนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับชกนอกในแป่งพอกัน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด็กดอยเทียนมวยไทย 27 ปี 105% จากเมียนมานะครับในนักมวยนี่มารยาทดีมากครับนะใครคุยด้วยนี่ยกมือไหว้ตลอดเลยนะก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ น่ารักนะถือว่าน่ารักทีเดียวนะครับกระดูกมวย 5-60 ครั้งซ้อมอยู่เทียนมวยไทยนะครับเมื่อเช้านี้นกน้อยหัวหน้าค่ายพามาชั่งเองเลยปล่อยๆก็60 กิโลกรัมนะเวทชกประจำก็ 122 123 ปี68ชกไปแล้ว7ครั้งก็ชนะ4น็อก3ครั้งนะแล้วก็แพ้คะแนน3ครั้งเขาชกไปที่เมืองกรุงมา30ครั้งน็อกคู่ชกนี่10ครั้งเลยแล้วก็แพ้น็อก4ครั้งก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันรู้ยำกำลังน้ำสันใกล้เคียงกันทรงมวยประเภทเดินหน้าเตะขาจอยรังประสบลุ้นนนหลับนับล็อกได้ก่อนนะครับ มวยคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีนะครับนะ ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินในผมดูว่าอาวุธนี้หนักแรงกว่าแล้วก็ทางมวยเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ก็เข้าไว้ก่อนนะครับนะเข้าไว้ก่อนมีโอกาสลุ้นหลับนับล็อกได้ก่อนหรือว่าได้อากงได้อาการนะครับนะได้ออกตัวได้ก่อนนะครับเพราะมวยหน้าฝนในบางครั้งบางคราวนี่ก็มันลุ้นมันเชียร์ไว้ใจกันยากนะครับนะฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเด็กดอย TN มวยไทยนะครับนำมาเช้าในมากับราชเดชด้วยแล้วก็ ทางด้านของหยกคีรีก็จะขึ้นชกเป็นคู่เอก ของช่อง 7 วันพรุ่งนี้ด้วยนะครับนะซึ่ง ก็ซ้อมมาด้วยกันครับนะสอบถามแล้วตอนน้องมวยบอกว่าก็ซ้อมในอยู่ในค่ายซ้อมกันมาด้วยกันตลอดนะครับนะวันนี้ผมก็เลยดูว่าต้นๆออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็ในยกท้ายๆนะครับ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเรื่องของเด็กดอย TN มวยไทยนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง8คู่2ช่องนะผิดถูกแบบไหนอย่างไรผมไม่รู้จริงๆนะครับนะ ใครจะด่าจะว่าอะไรผมนี่ก็มวยผิดนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะแต่ว่าถ้ารูปเกมบนเวทีนะ ซื้อขายออกตัวกันไปก็ดูว่าน่าจะได้เปรียบนะครับนะผมอยู่ในเวทีการันตีว่าไม่เป็น2รองใครอย่างแน่นอนนะครับนะอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งประมาทผมนะถ้าเกิดว่ายังไม่เคยฟังผมภาคมวยนะครับนะก็ 0827511988 0827511988 ชอบแบบไหนอย่างไรโทรไปสมัครกันได้เลยการันตีวันนี้ภาคในเวทีทุกคู่ทุกช่องอย่างแน่นอนนะครับนะก็ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ